ปกรณ์นั่นคือรถมา เฮ้ยบอกว่ามันมีทอยด้วย ทอยเหรอใช่ มันเป็นรถมามาคนนี้รถมามาพูดี มีตัวให้มาจะบอกว่ามาหาเราขึ้นมา ที่พูดเท พอพูดฉันหนาวเสียฉันหนาวเสีย เออ ไอ้ ทำไมฉันเป็นเร็ว ฉันหนาวได้นี่ มันขาดอ่ะ มันหลบ มาทายฉันฆ่าเธอ มันเป็นเพื่อนกัน อ่ะมันเพื่อนกันนะ ถอยหลัง กลับ เธออยู่ข้างไหนฉันอยู่ด้านหน้า ไปก่อน ยังอะไรเด็กก็กินอยากฉันที่มาแล้ว แล้วต้อง ขอไปก่อน ยัดไฟก่อนถ้ามันจะกินเราเราก็รีบหนีเร็ว จาก ตาสองคน นี่ ข้างหลัง ก็หนูกลัว พี่ขยับแต่แก แล้วจะไม่กลัวหรอก เห็นไหมพี่ก็ไปได้ อย่าหน้ามันกลัว เอ้ยออกไปซะ เจ้าขี้เกียจ อันนี้คือลูกคนอื่น อีกคนอื่น อันคือลูกคนอื่น แม่
มีเด็กน้อยรู้ตัวแล้วนะจ้าว่าแม่แอบถ่าย กำลังเล่นรถอนาโพลีอยู่คนเดียวเลย อุตส่าห์ไม่พูดรู้จนได้ว่าแอบถ่ายจ้าเอาเล่นต่อหรอก
เด็ก
แม่เห็นเล่นนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งอยู่นานแม่เลยจับกล้องขึ้นมาถ่ายเด้อจ้าเด้อ
ๆไป
ยามอยู่ดีก็อยู่ดีรู้ความ
ระบายสี
ยามซนก็ซนเป็นธรรมดา แต่ว่าต้องให้แม่ล้างจมูกนะคะ ให้ล้างไหม
ผมสีทอง เอาไปใส่สปา กระโปรง สกปรก สนามหญ้ามาแล้วค่ะ เรามาระบายสีก็อยู่กันเลยค่ะ เจ้าหญิงเจ้าหญิงกระโปรงเจ้าหญิงเจ้าหญิงนิทราเจ้าหญิงจะไประบาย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  รถก็มาทับ รถก็เอาขึ้น แต่พี่ยังเอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันไป แล้วก็สู้ไป ใจ ก็ถึง ไปถึงหน้าเธอเป็นถึง สลับ อ้าวเธออยู่ไหนฉันอยู่นี่ทำไมเธอไม่ สลับได้ มาตัวไม่ เราต้องรีบหนีอยากให้ได้แต่ต้องหนีตรงนี้ได้ ถ้ามาอยู่ตรงนี้ มันก็จะกินเราแหละหนียักษ์ มาอยู่ทาง มันก็กินแหละ โอ้ย มันก็กินเลยโอ้ย ฉันก็บอกว่า มันกินไว้ตรงนี้ไม่กิน
เล่นรอพี่มายสนุกพี่มายยังไม่เลิกเรียนมาเลยวันนี้ พี่มายเลิกค่ำอ่ะเล่นต่อ
หนูอยากพี่มา
ค่ะเดี๋ยวพี่มายก็มาลูก
หนูอยากเล่นดินน้ำมัน
เปื้อนมือลูกให้แม่หายให้แม่ดีขึ้นก่อนค่อยเล่นเนาะแม่ไปยืนล้างมือย่า
แม่ตีคู่แล้ว
ยังเลยให้แม่นอนนิ่งๆก่อน
อยากเล่นดินน้ำมัน
เดี๋ยวค่อยเล่นค่ะ
นี่อยากเล่นดินน้ำมัน
ให้ป้าลงดูด้วยดิน้ำมันมีสีอะไรด้วยบอกป้าลง
หนูจะนับหนูไม่ให้ป้าลุง
อ่ะนะนั่งสวยๆนั่งสวยๆเออ โอ้ยยุงกัด มีสีอะไรด้วยบอกป้าลงลูก
สีส้ม
อืม
สีแดง
อืม
สีขาว
อืม
หนูอยาก เล่นดินน้ำมัน อยากเล่นดินน้ำมันน่ะแม่
เดี๋ยว มีสีอะไรด้วยสีขาว แล้วก็สีชมพูสีแดง สีอะไรอีกแม่มองไม่เห็น สีเหลืองสีเขียว เขียวอ่อนเขียวแก่ สีฟ้า สีน้ำเงิน สีม่วง
อุ้ย
แล้วก็สีอะไร
สีดำ
เก่งมากค่ะ สีดำภาษาอังกฤษว่าไง
อุ้ยเลยสีดำ
Black
สีดำ
White
แม่
White สีอะไรบอกแม่ก่อน
แม่อยากได้สีน้ำมัน
ไม่แกะนะคะ นั่งดีๆ นั่งสวย
แม่อยากได้สีน้ำมัน
ๆ ไม่ค่ะ เราเมียนแกะแล้ว อันนี้ไว้ให้น้องมีนไปโรงเรียนเทอมหน้า
อันนี้เหรอ
น้องมีนจะไปโรงเรียนแล้วนะลูก
อันนี้ไปเหรอ
ไว้สี
อะไร
ไว้สีอะไรบอกป้าลุง
เดี๋ยวหนูเอาสีน้ำมันสองอันมาก่อน
ไปไหนอีกแหละ
เอาสีน้ำมันสองอันมา
พอแล้วป้าลุงเห็นแล้ว
ยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็น นี่ สีน้ำมันสองอย่างมันเร็ว สีน้ำมันสองหนูอยากได้สีน้ำมันน่ะ แม่อยากได้สีน้ำมัน
เดี๋ยววันอยู่ก่อนค่อยเล่นลูกคุณแม่ไม่สบาย
ไม่
เดี๋ยวไม่ได้กินไก่นะพ่อไปซื้อไก่ให้ มาแล้วแล้ว
หนูอยากได้สีน้ำมัน แม่หนูอยากได้
มันเหมือนกันไหมมาให้ป้าลุงดูที่เหมือนกันไหมดินน้ำมัน อันนี้กับอันนี้ มาให้ป้าลุงดูซิไหน
ไม่เหมือนกัน
เหมือนกันไหม
อันนี้เล็กอันนี้ใหญ่
ใช่ไหมแม่ว่ามันเท่ากันนะ ไหน
หนูอยากได้สีน้ำมัน
มันมีรูปข้างหลังด้วย เรามีที่แกะแล้วน้องมีน น้องมีนอย่าไปแกะนะ อย่าแกะนะ ไม่แกะเรามีที่แกะแล้ว
หนูแกะตาย
ถ้าแกะไม่พาไปกินไก่ ไม่ต้องกินไก่วันนี้ ถ้าแกะไม่ต้องไปกินไก่กับแม่ ติดมือแล้วไม่ต้องไปกินไก่แล้ว พอ โทรบอกพ่อไม่ไปกินแล้ว ถ้าคนไหนแกะ ห้ามแกะค่ะ แม่แกะแล้วอยู่ในแก้ว2อันไม่แกะ ถ้าแกะแล้วไม่ได้กินไก่ ไม่แกะนะน้องมีนไม่แกะนะ แกะหลายอันแล้ว ไม่แกะนะลูก แกะเยอะแล้วลูก เก็บไว้เลย ป๊าป๊ากับพี่ไม้มาแล้ว เก็บไว้ ห้ามแกะไปโรงเรียนไม่มีไปกับเพื่อนๆนะ ถ้าแกะนาน ไม่ได้ไปกินไก่แล้วค่ะ ป้าลุงติดมือแล้ว พับไว้ ไปล้างมือทีนี้ ไหนไปล้างมือมาให้ป้าลุงดูที่สะอาดไหม ไปล้างแล้วก็เช็ดมือ ไหนมายัง อย่าไปเล่นแก้วนะ อย่าไปเล่นแก้วน้ำในห้องน้ำนะ ล้างแล้วเช็ดมือมาหาแม่สะอาดยัง มาเร็ว
แม่จะน้ำมันไม่ออก
น่านแม่บอกแล้วเช็ดก่อนเช็ดผ้าสีม่วง เอาทิชชู่มาแผ่นเช็ดผ้าสีม่วงก่อนแล้วค่อยทิชชู่มาแม่เช็ดให้ ไม่ป้าลุงรู้ดิมันไม่ออกแบบไหน
ไม่ออก
ไหนเอาทิชชู่มาแผ่นหนึ่ง แม่บอกแล้วอย่าไปแกะดินน้ำมันอันนี้มันเหนียว อย่าไปเอามาเยอะนะเอาแค่แผ่นเดียว
เอาแผ่นเยอะ
ไม่ได้เอาเก็บไว้เอาเก็บไว้ดูดิ ซนแล้วค่ะป้าลุง คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคนจะไม่ได้กินไก่กับพ่อค่ะเพราะว่าโซน เอาบ๊ายบายป้าลุงไปก่อนบ๊ายบาย ถ้าอยากกินต้องบ๊ายบายป้าลุงสวยๆก่อน บ๊ายบายสวัสดีค่ะด้วย